สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กาน้ากะสิเมือบ้านแม่เด้อพี่น้องเด้อ กะให้ตาอ้วนเก็บนะพี่น้อง อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขนมที่เพิ่นเฮ็ดวานนี้เนาะ ขนมหน้านวลเด้อพี่น้องเด้อ จักก้อนเฮ้ย
10 คือเก่า
โอเคแล้ว ส่ำนี้แล้ว
เบิดไปแล้ว
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย คือเก่าเด้อพี่น้อง ให้แม่ซีถุงหนึ่ง หรือให้อีแม่ถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเลยพี่น้อง นมหน้านวลแม่ซี
สบายดีเด้อน้าเอ้ย
อ้าว
เพิ่นเอาขนมมาฝาก
สบายดีคือกันละ
สบายดีไว้ขนม
แต้ม
ไว้หรือเปล่า
นี่
เธอได้ขนมมาฝาก เห็นบ่หะ
โอ้ย
ขนม ซิมเบิ่งดูแม่ซี ตัวนี้สิแซ่บคือแต่ก่อนบ่
โอ้ย เบิ่งผู้ละอันละอันเด้อ เพิ่นให้นี่ เอานี่ อันหนึ่งผู้ละอัน
ของบักอ้วน
เอาผู้ละอัน ผู้ละอัน
เอานี่
แม่เกิบมาเลย
นี่ ซิมเบิ่งดูนี่
แม่ บักอ้วนเอาเกิบมาไม่ได้มา
บ่ บ่ได้กิน
สบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
สบายดีเหมือนกันนะ
นี่ขนมนี่
โอ้ ขนมใจเด้อ นี่เด้อ แซ่บ
ไอ้เห็ดอันนี้ เอานะ
อ้าว อันนั้นแหละ อ้าว โตแหละ
กันนะ เอ้ยอ้น
โอ้ แซ่บ แซ่บเฮ้ย แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บได้เหมือนกัน
แซ่บเนาะ
เหมือนเดิมเด้อ
ลงทุนเป็นแสนได้แม่ซีนี่
โธ่ แซ่บ
เออ เบิดเงิน
โอ้
ยายแม่เฒ่าน้อยแน่ แล้วก็ไว้กินแน่ แล้วก็ให้อีแม่ถุงหนึ่ง ให้เจ้าถุงหนึ่ง
แซ่บนะ
เด่นมา เด่น ออกมากินเบิ่ง
เออ ขนาดมามื้อนี้
ลองซิมเบิ่งขนม
ขนมมกบ่ได้ง่าย ต้ม
ขนมหน้านวลเด้
ขนมหน้านวล
บ่คือรุ่นเก่า รุ่นเก่ามันสิ รุ่นตัวก่อนมันสินั่น
แซ่บนะ
ต้องสิแซ่บเดี๋ยวเบิ่งการห่อ
แซ่บ แซ่บ
ธรรมดาเลย
อันนี้ขนมหน้านวล
โอ้ แซ่บ แซ่บ
อยากกินอย่างอร่อยอร่อยเลยพี่น้อง
ของธรรมดาเด้อ
แซ่บกับป้าว่าอร่อยเลยพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้อง
คักเนาะ
อันน่ะ
อร่อยเว้ย แซ่บอร่อย
อันนี้ใส่หมากอึตัวน่ะ ตัวหนึ่งบ่สิมีหมากอึ
เนาะ อันนั้นแบบอันนั้นนะ แบบขนมนวลไทยนะ แบบรุ่นแบบอันนั้นได้เลย <laughs> แบบเนื้ออ่อน เนื้ออ่อนอันนั้นนะ
เออ อันนั้นแหละ
พวกอ้วนเฮ็ดแล้วพี่น้อง แซ่บอ้วน
ป้า ตัวสามอ้วน บ่ของธรรมดา
เอา เฮามีแต่ถุงนี่ เฮาสิไปให้อีแม่เด้อแม่ซี แซ่บบ่แต้ม คือหน้าตาสดใสแท้มื้อนี้ฮะ
โอ้ แซ่บเฮ้ย
บ่มีขี้มูกจักเม็ดเลย สบายดีแล้ว
สบายดี
สบายดีไปแล้ว
สิเหลือถุงหนึ่งก็สิไปให้แม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิไปให้เขาซิมเบิ่งเหลือถุงหนึ่ง <laughs> ก็สิไปเบิ่งเฮือนคือกันแหละพี่น้องเอ้ย ว่าอ้ายน้องเฮ็ดฮอดไสฮอดไสแล้วเนาะ ไปเลยพี่น้อง ฮอดพ่อแล้วพี่น้องเด้อ ก็มีขนมมาฝากแหละ เฮือนนี่หลังหนึ่งพี่น้อง รุ่นใหม่ได้ขนมหน้านวล แม่มานะ
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງ ຂໍໂທດ.
ຂະໜົມໜ້ານວນແມ່.
ກະໜ້າກະຫາກະมาฮอด เอาขนมมาต้อนแม่
ลองมาลองแม่มะลิกันเลย
อ่อนๆ นุ่มๆ เด้
ขนมอันนั้นเพิ่นเฮ็ดคือเก่า
เออ แซ่บอยู่บ่ ต้องซิมเบิ่ง
ขนมนางอน เอ้า ไปเรียกว่าขนมนางอน
หน้านวล หน้านวล
หน้านวล
หน้านวล
เพิ่นเฮ็ดใจบักพร้าวคือเก่าบ่ลูก
ใจบักพร้าว
อยู่ดอก พวกนั้นแม่ก็ซิมเบิ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก
เฮ็ดแบบนี้ลงเลยครับ
แม่มะลิลองเลย
ลองเบิ่งขนมหน้า
ลงแม่
สบายดีพี่น้อง มาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังเด้ คือว่าหน้าแลหน้าดำ
หน้าดำบ่
เอ้า
ตากแดดหลาย ขี่รถหลายช่วงนี้พี่น้องเอ้ย แล่นบัดอันนั้นแหละ เป็นโมครัว
โอ้ คักเหรอ
นุ่ม
ไปยังนี่
แป้งแบบแป้งข้าวหน้านวล
แซ่บบ่
ลูกหัวให้ฝรั่งไปนอนอยู่รถ น้ำมันหัว ฝรั่งก็นอนอยู่รถ
อันนี้มันบ่มีบ่อนนอนเนาะ
มันหัว
มันหัว
ลูกหัว
ว่านั่นบ่หัวเพาะ เลยนอนรถถ่าส้มตำเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ ฝนตก คืนนี้ก็ถือว่าแฮงเติบนั่นแหละ
ฮอดไส ฮอดไสเด้เฮือนนี่ อ๋อ โอ้ ก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ได้หลายเลยเด้นี่ มีเวียกหยังให้เฮ็ดเด้มื้อนี้ จับเหลี่ยมบ่
เออ จับเหลี่ยมเลยนะ เหลี่ยมว่าสอง
เอาทางในมันแล้วก่อนเนาะ จั่งมาเฮ็ดทางนอกเนาะ
เยอะนะ
เออ สิเฮ็ดเหลี่ยมให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ จักเหลี่ยมเนาะ
ตัวนั้น
เพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นบ่เฮ็ดมันก็ยาตัวเนี้ย
เอาสว่านแยกๆ ออกเลย
แยกๆ ออก ครับ เพียงเนาะ ก็ได้อยู่ สิเฮ็ดให้อยู่สองเหลี่ยมมื้อนี้
สามเหลี่ยม
อ่ะ สิแจ้งเพิ่นก็
ตั้งช่องแก้วเลย
ฮะ
ตั้งช่องแก้วนะ
ตั้งช่องแก้ว
ช่องอะไร ช่องประตูแก้วเลย
เพิ่นว่ามามื้อนี้ก็ให้ตั้งช่องแก้วให้เพิ่นพี่น้องหว่างนี้ อ่ะ ก็น่าก็สิซอยน้องซะ
เอามาตั้ง
เฮ็ดทางในมันแล้วก่อนเนาะลีเนาะ จั่งออกไปนอกเนาะ เฮ็ดทางนอกทางในแล้วเข้าอยู่ เอาเครื่องใช้ของสอยเข้ามาอยู่แล้วก็พี่น้อง เอาเข้ามาใช้มาหยังก่อน แล้วก็จั่งออกไปนอกเนาะ ปูกะโลแล้ว มื้อนี้ก็น่าก็สิซอยอยู่นำน้องหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง สิมาตั้งช่องแก้ว ช่องแก้วตัวบ้านนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดกอกๆ แกกๆ หน่อยหนึ่งเนาะ พี่น้องซอยกัน ช่องนี่พี่น้องเอ้ย บ่เคยตั้งจักเทื่อ ก็สิศึกษาเบิ่งในยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ ซอยน้องละ เพราะว่าเขาก็เฮ็ดหลายแล้ว ก็ซอยกัน สิ่งที่เฮาพอซอยได้ ด้ามเล็กด้ามน้อยก็ต้องซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ น้องได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง ทาสีไข่ งามเลยพี่น้อง ดิ โทรศัพท์หาบ่ เอาลองเด้อพี่น้อง สิ้นหนึ่ง โอ้ย กินโลด
กินโลดบ่
ขนมหน้านวลก็ได้ย้อนลาวแหละซอยพี่น้องเอ้ย เพื่อนบ่าวตอกบ่าวโตดก็
แซ่บครับ
อาผมแหละซอย แซ่บแม่นบ่เอา โอเค
แซ่บ ใส่หยังเนาะ
สมัคร
เออ เราเห็นครับเลย
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิใส่บล็อกแก้วตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใส่แบบบล็อกตาของในเฮือนกาน้าแหละ แต่โตนี้มันคือกันพี่น้องเอ้ย บานพี่น้อง ก็เบิ่งไปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ กาน้าก็บ่ได้เป็น ตัวนี้ให้เขามาประกอบติดตั้งให้ แต่คือสิได้อยู่ กะว่าใส่น้องนั่นแหละ เพิ่นส่วยหน้าล้างตาก่อน ตอนนี้ก็ยังบ่ตื่นแต่นอนพี่น้อง นี่พี่น้อง งามเนาะ เฮาติดตั้งแล้ว เฮาแกะสติกเกอร์นี่ออกพี่น้อง งาม ถ้าบ่อยากแกะก็แล้วแต่เนาะ เอาบานแก้ว พี่น้อง 3,000 ปองหนึ่ง แพงพอสมควรเนาะ <laughs> ปองหนึ่งก็เป็นล้าน จับเหลี่ยมตัวนี้พี่น้อง อายขึ้นไว้ มื้อนี้งานก็ส่ำนี้ละ เอ้า สำหรับคลิปนี้กาน้าก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ช่องกาน้าตาอ้น มื้อนี้ก็สิมาซอยเวียกเด้อ คลิปนี้ก็ขอเพียงไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมติดตามคลิปหน้า คลิปที่กาน้าสิเฮ็ดว่าเป็นได้แบบใดเนาะ จับเหลี่ยมแล้วก็เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอโตเพียงเท่านี้พี่น้อง บ๊ายบาย